ขาด ฉันต้องก้มเอา <laughs> โอ้ทุกคนโอ้ฉลาดมากเลย
เกินไปไง
ฉลาดโอ้สุดยอด สุดยอดลูกไส้โอ้ลูกสาวโอเล่นี่สุดยอดเลยครับ หนูดึงไม่ขาดอ่ะหนูต้องแบบคุกเข่าแล้วก้มกัดเอาน่ะ ดูสิ โอ้ โอ้อัศจรรย์ดีวะสั่งอะไรคักเก่งเยอะ พักเถอะน้องก็เร็ว
แม่ดูงามตา
กินน้ำ หนาวหนาวไหมงามตา หนาวหนาวไหม เอากินเร็วๆวาด
ครับครับ
ฮึบฮึบงามตาฮึบฮึบ
<laughs>
เอ้า
ขึ้นแม่น่ะ
เอาตามัน
ขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้หรอก
เอานี่
นอนลงงามตานอนลง
นิ่ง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  อีฮาจะนิ่งหมอ
ลาจีเชิญคิดเด้อสักจี
หนูจะไปล้างมือ
ไปล้างทางนู้น
ทางนู้นไปไม่ได้มีแต่น้ำ
ไหนนะ
ก็รีบเนาะ
อืม
ขึ้นหัวเลย กระโดดขึ้นมา เย็บ
เอ้ยครับ
น้ำสบายเลยงามตาโอ้ยงามตาห่วงแม่ งามตาห่วงแม่เอาอนุมุดว่าอนุมุดแล้ว
แม่มุดยังไงอ่ะแม่สอนหนูก่อนแม่อย่าเพิ่งไปอย่างนี้บอก
มุดแล้วมุดแล้ว
ไม้ อ๋อ ลึกไหมทางนี้ไม่ลึกหรอกมั้ง
ฝั่งนู้นลึกไปอยู่โอ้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 
ไม่หาย
แม่หัวหาย
แม่หัวหายบ่งามตา โอ้ยยายวาด
ใต้ดินอีก
ยายวาดงัดหาหอยบ่
อุ้ย
โอ้ย จับเชือกปอกคอยายวาดไว้ เอา อะไรพี่งาม
<laughs>
โอ้ยโอ้ยหนูอยากเล่นด้วยแล้วโอ้ย เดี๋ยวให้แม่กับน้องเล่นเสร็จก่อนลูกโอ้โหพี่งามอยากเล่นด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้ยอยากไปเล่นด้วยจุงพี่เสียมาคนเดียว เดี๋ยวให้พาแม่วาดเล่นก่อนอุ้ย อุ้ย
เห็นพี่เห็นพี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเห็นพี่งามเห็นพี่งาม อุ้ยเห็นพี่งามอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยเอา เอาดูแม่วาดเอ้ยเอ้ยพี่งาม เอ้ยพี่งาม พี่งามเอาเออเออเอออันละโลแล้วเอาละโลแล้ว เอาติดขี้ต้มแล้วเอาเอา เอาเอาขึ้นมาละขึ้นมา เอ้ยเอ้ยโอ้ยยิงกบโอ้ยยิงกบยิงกบ วาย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 
เย็นไหม
เย็นไหมงามตา งามตาไม่มุดน้ำเลย
อย่างนั้นตาก็แป้งโคลนเหมือนแม่เลยนะ มามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดิน
บุกเลยไป
ถูกันถูกันอ่ะ
ถูละ หืม อืม ให้เจวาดถูก่อน อือหือ ฟิน
ตอนนี้นะคะเจวัดก็ ถูต้นไม้ ดูงามตา ตาจะเล่นกับพี่เสีย งามตาจะไปเล่นกับพี่เสียโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห กระพือหู โอ้เจว่าถู อ้าว อ้าวคุกดินไปเป็นไงล่ะ คุกดินไปโอ้โหเล่นดินอีก คุกดินไปหนึ่งสเต็ป โอ้ยแม่ท่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห คุกดิน มาสิ คันคันเก่าเก่า เอาตาก็ไปถูต้นไม้อยู่ทางนู้น เอา อุ้ยงามตาเปื้อนดิน งามตาไปคุกดินมาถูขาแม่ คันแม่คันหนูถูขาก่อนคันคันคัน ดูจะไปเล่นกับพี่เสียโอ้โห เผลอมากเลยนะงามตา ถูแม่ แม่ถูไม้ งามตาถูขาแม่ โอ้โหเจ๊วาด ดู
ก็หลักเดิมได้ไหน หลักเดิมแต่เอามาทางนี้
หลักเดิมไหน
ผูกหลักเดิมเลยแต่ดึงโซ่มาทางนี้ไง เอาไปใจขาได้แล้ว ยังเขากินหญ้าต่อ
ใช่นั่น
กินใบไผ่ต่อ
พี่งามกิน ใบไผ่
นั่นใครน่ะลุงบ่
โอ้ถูกันใหญ่เลยสองแม่ลูก แม่ เย็บว่าตัวดำมากเลยอะ แล้วดูงามตาสิ
น้ำตาช้างเผือกบ่ นี่ว่าฉันตัวดำเหรอฉันปะแป้งเลย
ปะแป้งเหมือนลูกเลยใช่ไหม
เออ
แม่ปะไม่พอแม่ต้องปะเหมือนหนู แม่งามตา งามตานอนเมื่อกี้อ่ะแม่ นอนท่าเหมือนนมสดเลยแม่ ที่นอนกลางขาเหมือนไก่ย่างน่ะ
อืม
นอนแบบนั้นแหละแล้วก็เล่นดิน ไม่ได้นอนพับเพียบแบบนั้นนะ
นอนท่าไก่ย่าง
อืม
นอนยังไงนอนท่าไก่ย่างไหม
น่าท่าแบบนั้นแหละแม่
อืม
<laughs> แล้วก็เล่นดิน ท่าไก่ย่าง
เดี๋ยวว่า
กินไปด้วยถูไปด้วย
ดำหมดเลย
ทำไมข้างหลังมันเทาๆยังไงไม่รู้
เขาว่าขี้ตมติดเนาะ ขี้ตมติดดาก
อย่าว่าจะปีนต้นไม้เหรอ โอ้ย ทำลายเองนี่เลย ดูอย่าว่าทำลาย
ทำร้ายตัวเองเหรอ
ทำลาย
ทำลาย
ลายอ่ะ
อ๋อทำลายสักลายอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ เป็นลายขี้โคลนแต่อยู่ตรง ตูด เฮ้ย น้ำตาไปนอนคุกดินอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเล่นดิน นี่ อุ้ย น้ำตาทำไมหน้าเป็นแบบนั้น โอ้โห เดินออกมาแล้ว โอ้โห มานี่เร็วงามตา อุ้ย ช้างเผือกจริงๆแม่ เผือกแบบ
เงือกด่าง
อืมใช่
ไม่ว่าตัวดำเมี่ยมเลยเนาะ
อืม ใช่ ดำแบบดำมากอะ
โอ้แม่ทูตูดก่อน
คันตูด
แม่คันตูดเดี๋ยวน้ำตาน่วงนอนเลย
อ้ายแม่ ตรงนี้ไม่มีดินเลยอะ
ซูมเลย
ตรงนี้ไม่มีดินเลยอะ
ซูมไม่เต็มซูม
อ๋อ
เวลาเขาทำท่าแบบนี้
นี่ นี่เออ
กลิ้งนอนอาบแดดบ่ โอ้ฝรั่งอาบแดด ลูกฝรั่งอาบแดดบ่นี่แม่
อันนี้ไม่ใช่อาบแดดนะ อันนี้อาบดิน
นี่ นี
อาบดิน่แทนแดด
ท่าประจำของเขาสวัสดีค่ะ
ท่ากบ ดูเล่นดิน เล่นดินแบบไม่สนโลก
มุตมินะงามตา
นี่โอ้โห ดินเต็มหลังเลย อุ้ยแม่ดินเต็มหลังงามตาเลย เจวาดก็เช่นกัน
ด้วยกัน
ใช่ อุ้ย อุ้ย ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นมาแล้ว ส่วนพี่งามก็กินหญ้า สบายใจเฉียม ดูมองมา เยบ้านมองมาที่เราทำไมกันอ๋อ ว่าแต่ทำไมหยุดนิ่งงามตากินนม นั่นงามตากินนมอีกแล้วแสดงว่าใกล้จะนอนแล้วนั่นนี่ กินนมแล้ว งามตากินนม ไอ้เจ๊ว่าก็หลับตาเหมือนกัน เตียงว่าเจ๊ว่าง่วงนอนเหมือนกัน ดูตีหางอีกนะ เดี๋ยวหางก็หลุดหรอก
ดูธงยายบ้านน่ะ
<laughs>
กินแรงเนาะ
ท้องใหญ่แบบป่องออกมาเลยอะ
มาทางนี้มาทางนี้เข้าร่ม มาพักร่มได้แล้ว
มานี่มานี่
ออกเลย มา มา
ไปไป ไปไปไป โอ้ยดินเต็มเลยไปไปเลยไปเลยดินเต็มเลยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เย็นไหมล่ะเย็นไหมล่ะ เย็นไหมล่ะ
กินหญ้า
เย็นหรือเปล่าอ่ะ
ไปไป ไป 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 เออไปไป ไป ไป ไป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  ลงเลยมุดเลยถึงแล้วถึงยังวะ
ถึงแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่งามเล่นเลยลูก
นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลง
นอนเลย นอนโลด
ยังกลัวอะไรอีกลูกหนู
กลัวอะไรเหรอ นอนลงนอนลง นะ นอนลงนอนลง
บกล้าเล่น
นอนลง นอนลง
เป็นอะไรไปเสียสาดให้เย็น
นอนลงนอนลง นอนโลด เออ ว่าไม่เล่นเลย
นอนนอน จะได้ไม่ร้อนพี่งาม
บ้านเราอยากเล่นน้ำ
ไม่อยากเล่นน้ำ
หนาวเหรอ
หนาวแล้วร้อน
กินน้ำแล้วเหรอ
ใส่แอบมากินแล้วมั้ง ไป อยากมาหาพี่งาม อี อู้อู้อู้อะไรอู้อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยวิ่งมาหาพี่งามอุ้ยละมาหาพี่งาม อยากมาหาพี่งามเอาพี่งามพาน้องไปเล่นน้ำไป ไปพาเตือเล่นน้ำ ร้องหาพี่ชาย <laughs> กินหูพี่บ่ กินหูพี่ประจำเลยงามตานี่ ไปพี่งามพาน้องไปเล่นน้ำ ไม่เล่นกินหญ้า
พี่มุนเหรอ พี่มุนเนี่ย
เขาควรหาพี่เขาแหมแม่ เขาได้ยินเสียงพี่
อยากหาพี่งามดิ
<laughs> เล่นกันแล้ว กำลังคุยกันอยู่นั่นนี่
น้อง น้องก็อยากหาพี่อ่ะ
จะงับหูพี่
วิ่งหาแม่
พี่หายเนาะ พี่หายปุ๊บ ไปหาแม่เลย